คักขนาดพี่น้องเอ้ย
นี่ต้นใหญ่หลาย
โอ้ยก็บอกไป
ต้นใหญ่
คักขนาด
เอาให้กันเลยนะ
บ่ติบ่ดอกบ่ดอกนี่ได้อยู่ดอกพี่
เอาลูกพี่ ถือให้เพื่อนนะ
นี่พี่น้องเอ้ย
นี่บ่ โอ้ยคัก ซุปไข่ บ่
กินข้าวได้ก็ได้เอาเบียร์กินข้าวเนี่ย
กินข้าวลงคอ
กินข้าวลงคอ
ให้พาหัวใจเฮา
ให้พาหัวใจ
ตอนนั้นตัว
ตอนนั้น สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเนาะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับเอาบรรยากาศบ้านๆเนาะครับเนาะบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากพี่ตอนน้อง บรรยากาศเขากำลังเขียวๆแล้วนะครับทางภาคอีสานเฮาก็ ฝนตกพี่น้องกำลังเศร้าพี่น้องกำลังเพิ่นเริ่มหว่านปุ๋ยเริ่มใส่เบ็ดเลยเนาะพี่เนาะเว้ยจ่าทุนตัวนั้นน่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยว เอาสวัสดีครับพี่ขออนุญาตติดไมค์หน่อยนี่
เอา สวัสดีครับผม
นี่จ่าทุนคนโกเรา
<laughs> แม่นครับมาจากไหนเนาะ
จะเฮ็ดให้กินพี่มาเนี่ย
มาสิย่างเสือ
ย่างเสือ
แม่น
บ่
ว่างไปจังได๋วะ
ย่างเสือหนีบตัวเนาะพี่
เอาให้กูจะบาดเนี่ย
นี่เจ้าก็หนีบกลับเลยสิเลยนี่จ่าทุนคนโก มื้อนี้เพราะว่าสิเมนูย่างเสือสิพี่
แม่นๆแต่ว่าก็เนื้อง่วนล่ะ
เนื้อหัวเอาคือว่าเสือซะนะ
เพิ่นพาว่า
เพิ่นพามาติ
นะผู้เฒ่า
โอ้
ผู้เฒ่าพาว่า
มื้อนี้เนาะครับเฮามางั้นเฮาไปเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
แม่นๆไปมาก็ได้มา
ไปเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องก็เลยสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่เนาะพี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดได้กินมาสินี่ล่ะสิย่างอยู่นี่สิเฮ็ดน้ำตกไหม
นี่ บ่โอ้เนื้องามๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
งามๆอยู่ทุ่งอยู่ทานี่ล่ะ
ครับอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทางเขา เอาก็คือเก่าแล้วพี่น้องนี่
แม่นแม่นว่างไว้ซะก่อนเนาะ
ครับ
แนวใดมันเจ็บจะมาฝากนี่ละ
มื้อนี้เฮ็ดสูตรได้พี่สูตรนี้ได้ดึงหัวบ่เนี่ย
ดึงหูออกนะ สูตรสะดุ้งม่านเขาเอิ้น
สูตรสะดุ้งม่าน ไม่
คุณน่ะของแท้
บ่มีพญาได้บ่มื้อนี้
บ่แล้วพญาเส้น
พญาบ่มีบ่มื้อนี้
หญ้ามันหญ้านะ
ว่าหญ้ามันหญ้าอยู่นี่มันหญ้าเฟื่อจังว่าช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเนาะ
แม่นแม่น ของมันสารบ่ค่อยมีหญ้าเท่าใด
นี่น้องเอ้ยเจ้าสิมักเสียงแน่เลยพี่เนี่ย
มักใส่หม้อนี่แหละ
โอ้ยมักใส่หม้อ
มักใส่หม้อเด้อเดี๋ยวนี้
นี่นิดนึงนิดนึงก่อนว่า โอ้ ทานกำลังเดียงอยู่เลย
แม่น
มื้อนี้มาครับพี่ใหญ่เพิ่นพี่ใหญ่เพิ่นอยู่ไสฮะ
พูดเลยอยู่ข้างหน้าพุ่นเลยไปช่องเพิ่นกันน่ะ
บ่ ไปสัมภาษณ์นะเอาไม้มาไปสัมภาษณ์แล้วนะ
อ้าว
นี่เจ้าตัวคนโกงวันนี้เอาให้ดึงห่วงเลยพี่ได้มาเนี่ยนะ
อาจารย์
อัศจรรย์ นี่มาหาพี่ใหญ่มาเนาะมื้อนี้ก็มายืมสถานที่บรรทายถ้ำด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่ใหญ่ห้องเพิ่นอันนี้อยู่ นี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดไม้หน่อยพี่ยังไงพี่เมื่อย บ่มื้อนี้
โอ้ยบ่มือแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมั้ย
บ่ได้หยัง โอ้มันคือสิอิ่มบุญกันเนาะพี่เนาะ
โอ้อิ่มบุญเกินคาดครับมื้อนี้
เกินคาดเนาะครับเนาะ
เกินคาด
เฮาไปทางไปวัดใดก็พี่หัน
ไป บุญวัด
วัดป่ายัง
โอ้วัดป่าเดี๋ยวมันอยู่ในนี่ละ
อยู่ในเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ได้ไปเอาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องก็ มื้อนี้ก็เลยมามีโอกาสได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
วัดป่าดงสว่างธรรม
อ๋อวัดป่าดงห้ามโยมเพื่อปลาติ๋วเด้อเนาะพี่เนาะ
หลวงปู่แสงญาณวโร
อ๋อครับ มื้อนี้เกินคาดเนาะพี่เนาะอิ่มบุญเลย
เกินขาดเกินขาดอิ่มบุญครับอิ่มบุญมัน
มื้อนี้ ได้หยังเนาะครับนี่พี่
โอ้มันนี่ไปซื้อเสือเพิ่นก็เลยให้งัวจังซี่ไหม
เป็นไหนงัวดิโอ้พี่ซิไปพี่น้องเลยเป็นมันเสียบ่เนี่ย
แม่น โอ้
ต้มได้เนี่ย
เนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อยนี่
เนื้อเปื่อย เป็นไงครับพี่
สุดยอด
บ่จวดได้บ่
น้ำมะนะครับผม
นี่ น้ำมะละ
น้ำมะนะ
น้ำมะนะเกี่ยวเมยเนาะพี่เนาะ ครับกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮานะครับก็มีนี่แหละข้าวน้องข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะ น้ำไม่ต้องเลย
น้ำไม่ต้องท้องเสีย
<laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งคนย่างเสือตัวพี่น้อง
ไปครับไป
สูตรโจ้นี่
พอไม่ใส่หลาย
เบิ่งคนใส่หัวพันไทยเนาะสิงพี่น้องเอ้ย
มันสิเข้ากัน
สูตรแนวไหนพวกนี้
เอ้ยสูตรของแท้เนาะ
นี่เอาหายังพอใส่นั่นเลยสูตรนี่
สูตรได้ใส่นั่น
โอ้ย
ใส่ลำไรก็น่ากินเฮ็ดให้ชีวิตให้มีความสุข
ว่า
สุขอยู่กับเฮานะ
สูตรนี้คันหายังพอกินนั่นเลยน้อง พุ่นน่ะ เอาแบบ อันเขาเอิ้นแบบรสพิเศษเลยเด้เนี่ย
ใส่ไปเลยตัวนี้ใส่ลำไรมัน
ใส่แบบรสพิเศษเลย เจ้าสิคั่นมานี่พี่
คั่นตัวเนาะบ่คั่นให้จังได๋มันเป็นสมข้ามือเลยก็ได้ตัว
บ่ โอ้ บ่ต้องย่างไฟแล้วซั่นกินรสคั่นแล้ว
แม่น มันสิหอมห่วยหอมกระเทียมได้บัดนี้กระเทียมถือไฟมันสิหอมไปจังนึงเด้รสชาติมันก็สิออกมาจากพริกเกาหลีเพิ่นน่ะ
ครับ ว่า
ตึงเข้าไปได้ดึงเข้าไปนั่นละลายในปากเพื่อนบอกว่าน้ำลายแตกว่ะ
ครับ ว่า น้ำลายแตกถ่าแล้วเนาะ
โอ้ย บ่แม่นแนวเด้
บ่แนวได้นี่ติเขาว่างได้ก่อน
น้ำลายแตกปากทั้งสองข้าง
คันน้ำลายแตกปากเขาว่างได้ก่อนเนี่ย
ฮะอัศจรรย์เดี๋ยว
โอ้ยเสียงหัวไปน้อง
โอ้ยน่ากินเนาะกินให้มีความสุขไหม
นี่
เอาไปเลยว่าแต่อย่าเฮ็ดเอาอย่าเอาแนวเบียร์ลงไป มันบ่มีสูตรตายตัวดอกอาหาร
อร่อยไม่ซ้ำ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรบ่ได้
จำสูตรบ่ได้
เพราะว่าวันนี้
เอาวันนี้ โอ้นี่บ่
แม่นแต่
มันแซ่บมันแซ่บแม่นบ่นี่ตัวนี้
มันแต่เนาะมือได้มือแต่ใส่จังหน่อย
มักที่ไม่โดนนี่บ่ครับเนี่ย
โอ้ยก็ปล่อยไปจะเข้าน่ะ15 นาทีก็พอแล้วเร่งรีบ
ถ้าเราที่ไม่มาที่บ่ขาบไปบ่เนี่ย
บ่ทันทีแล้วครับ
หอมห่วยเด่นบ่
เอ้ยวางข้างทางบ่ได้นะ ที่เรียนตาเรียกแม่นๆนั่นแหละ กำลังมาสวดโอ้ยพวกนี้หอมไม่ห่วย
ครับ
คั่นไปจักหน่อยนี่มันเข้า
คั่นเสียบเลยเนาะ
แม่น
พ่อชาติด้วยครับ
เอ้า คอยขูดไปนี่
ครับ โอ้คักขนาดวันนี้เฮารอย่างเลยบ่พี่
รอย่างมัน
ทิมไว้ประมาณ
ให้ไฟมันขึ้นขี่ขาวซะก่อน
เพิ่นออกไฟเพิ่นย่างไฟแห้งเลยก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วย่างไฟแห้งมันสิไหม้ ไหม้ก่อนสุกก็บ่สิบ่แซ่บอีกให้ถ่านมันเป็นถ่านซะก่อนถ่านเป็นไฟแหม
ครับ เอาเดี๋ยวถือเบิ่งตอนย่างนะพี่น้องเด้อบัดนี้
แม่น
อันนี้นี่เนี่ยพี่ นี่หัวแล้วมาเพิ่นมาเช็คเพิ่นมาเช็คได้เลย
มันเล่นให้นอนที่ยังดู
กินได้เลยเด้นี่กินได้เลยเด้พี่
เอ้ยมันเดคูล่าเนาะ
เอาบอกไป
ยังได้
เออกินได้เลย
นี่ว่าชวนได้เด่น
เฮ้ยพี่บ่ได้มาในวันนั้น
ผักผี
เอาดม
บ่พี่
ภาษาบ่แจกดม
บ่เอาบ่
มันสาวมันเสียกันพี่น้องเลย
บ่ได้บ่ได้
มวยเขาคือผ่านโก้งเดี๋ยว
ถือสัตว์ถือซื่อนะ
โอ้
ถือสัตว์ถือซื่อ
ระวังเด้อสะโพกจุดเลยบ่แม่นแนวเด้อ
มันไม่หนอกภาษาเลยดิ
ผัก โคตรโคตรเลยแบบแม่นแม่นสุดยอดเลย
รอย่าง
นี่แหละแม่นน้ำมันพืชกับอันข้าวคั่วเข้ากันมันสิหอมขึ้นในบางง่าเลย คือเฮาบ่มีน้ำมันง่านะ
บ่ตัวนี้ไปไหนมาเลยพี่
เว้ยมันเขาก็ขึ้นบ้านนี่ละ
บ่ เอาเลยตอนย่างไม่ไปนอนแล้วบัดนี้ เอาแล้วบ่พี่เนี่ย
เอาด้วยบัดนี้ บ่จงดนเลย แต่มันขาดช่วงขาดช่วงนะ
โอ้เดี๋ยวมันดีเนาะพี่
สุดยอดแล้ว
ย่างเสือให้ได้พี่น้องเด้อ
แม่น
พุ่นน่ะ
ย่างงัวย่างงัววะเนี่ย
ย่างงัว โอ้หอนๆเลย
โอ้บายแห้งไปเลยวะ ถนัดตั้งแต่มือหยุมวะ
พุ่นน่ะ ขนาดนี้เลย
สุดนี่ สุดอยู่นี่นะบัดนี้
ตัวหอนครับ
อัศจรรย์ห้วย
อัศจรรย์เลย แซ่บๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยแซ่บๆ
เหลืองเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ดูดิ
บ้านกล้วยวะ
คักมาขนาด
พุ่นน่ะ คึบๆๆอยู่นี่
เบิ่งสิล่ะเบิ่งเนื้อเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
โอ้หอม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 
งามบ่ขนาดพุ่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่พระเอกของงาน
นี่บ่นี่บ่ตัวเสือแท้เขาเนี่ย
นี่นั่นนี่
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ย
คึบโอ้ย
พระเอก
โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ว่าเนื้อย่างคลุกฝุ่นได้นี่แบบนี้
นี่ของแท้เลย
พุ่นน่ะ โอ้ไฟเฮาพี่ไฟเฮาพุ่นน่ะ
ไฟเฮาก็ยำนี้ตัว
โอ้ยำออกเลยเนาะ
นี่ มันบ่ได้อยู่ของเก่า
อุ้ยให้ไหลของงานเฮาแม่นเลยไหม
ของแท้
นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอเค
คักขนาดพี่น้องเอ้ย คักขนาดเรียบร้อยแล้วพี่นี่โอ้ยซอยเลยในห้อง
อัศจรรย์เลย
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ผมงามขนาด เอาเป็นลูกพี่เศร้าไหมเจ้า
คุณ
โอ้ยต้นใหญ่หลาย
นี่
โอ้ยบอกไป
ต้นใหญ่เลยนะ
โอ้คักขนาดเลย เจียวเพิ่นเลยพี่น้องเลย
ตอนเดียวให้อิ่มเลยบ่ตอนเดียว
ตอนเดียวกับพอเลย
เนี่ยคักเลย
นี่ร้านอาหารเขาบ่เฮ็ดตัวหน่อยได้พี่
พี่น้องเลยพี่น้อง
บ่แม่นร้านอาหาร
โอ้ข้าวเหนียวไปใส่น้อยเนาะ
นี่เดียว
ข้าวเหนียวข้ามกันน่ะ
ตามกระติบเรื่องเขา
เฮ้ยบ่ว่าก็สร้างเลยพี่ข้าวเหนียวกันนะเนี่ย
สามกระติบเรียกว่าดิ
ข้าวเหนียวกันนะเนี่ยเนาะ เจียวเจ้าไหนพี่เจียวเจ้า
แล้วตาจันหอย
จะโซ่ว่าแม่นกองเขาหน่อยเด้อกองเขาใหญ่เด่นก็ได้
ยัง มันกล้องสมัยนะดีอยู่ในสวนเนาะพี่
บ่แม่นเด้อติ นี่ล่ะ ห้ามเอาขนาด
นี่
นี่จังแสน
ตอนนี้ใส่พี่ ตอนนี้ว่าได้ว่านี่พี่น้องนี่ เสียบๆเลยนี่ตอนนี้
บัวเอาดิ
เดี๋ยวเราเจียวให้เดี๋ยวเรา
นั่นแหละ
ขออนุญาตทำแดกแหงหวานก่อนเนี่ยเอา
เอา
เอามาให้ลูกพี่แล้วถือกล้องให้กันเลยตัวนั้น
บ่ต้องปรุงเลย เอาดิ บ่ดอกบ่ต้องนี่ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปลูกพี่ ถือให้เพิ่นนะ นี่บ่
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยครับ นี่นะสั้นพอดี เอามือมาดีมาสิดิมือ ซุปไข่
เป็นไงพี่
อัศจรรย์
อัศจรรย์เลย เอาเจ้าที่มังไงเจ้า
สุดยอด
เจ้าก็จะ พอถากล้องเลยยัดเลย เสียไปไหมพี่
ฮะ
คุยเสียงมา
อัศจรรย์เนาะ
จะถ่ายแล้วพี่เด้อ นี่เจียว
แก้วอยู่ให้อยู่หน้ามันที่บุยผักซี่เท่าใดนะ
นั่นมาพี่
มือในตลาด
โอ้เงียแตกโพดๆเลยนะ
เป็นไงพี่
โดน แต่โดนหนักไปเงียแตกบ่นี่
คักขนาดเลยเนาะ
อัศจรรย์
อัศจรรย์อีกแล้ว
ว่าไป
ว่าไป
โอ้ย
คักวะพี่ อัศจรรย์เลยพี่ เอาพี่น้องเราไหวกันเลยเนี่ย
หอมข้าวคั่วกึบกับกึบกับดีจ้ะ
ทำ เห็นป่ะ จำเจียวกัน คักขนาดเลย
ว้ายคักบ่ขนาดวะ
เจียวพี่น้องเลย
สุสาดเลย พ่อเฒ่าเจ้าได้สุสาด แล้วบ่กินน้ำบ่
เดี๋ยวผมใส่มันเถอะ
มาไหมแม่ มากินข้าววันเนี่ย <laughs> บ่ไม่คือบ่มาน้ำหลานมัน
สุดยอดนะพี่เนาะ
สุดยอดเลย
เอาเจ้าเอาเนี่ยเจ้า
กันนะ
เอานั่งนั่งนั่งหน่อยพี่เจ้านั่งเอาดากย้อนลงหน่อยนะ
บอกไป
เพิ่นบ่เห็นน้ำนั่นน่ะ
ยุกเขาเลยเด้อ
เออนั่นยังไม่มีอันเนี่ยเพิ่นน่ะ เจ้าทุนคนกลัวมันใส่กับเจียวพี่น้องเอ้ย
กินสุกตัว
เอาว่าลูกโดดลูกโดดเอาว่า
เอาลูกโดดดีกว่า
ลูกโดดเราไปปูเอา
ไม่ปูเอา
ครับครับ หอมข้าวคั่วหอมข้าวคั่ว
ค่าขนาดเนาะ
หอมปอแปะปอแปะด้วยดิ
แน่นอนพี่ พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์เลย
อัศจรรย์เลย
อัศจรรย์เลยอัศจรรย์เลยพี่
ยังไหมครับยังไหม
นี่ใส่พี่
คำยังไงลูกพี่คำยังไง
อืม อืม
บ่แซ่บไปหาหมอเนาะพี่
ฮะ
โอ้จ่าทุนเหงื่อสัตว์บอกว่าพักได้เลย
อืม
ไม่แห้งเงา
กินข้าวบ่ค่อยได้เด้อเจ้าว่าขอได้ยินข่าวว่าเจ้ากินข้าวบ่ค่อยได้เด้อ
แม่นอยู่ เขาบ่แซ่บปานใดนะ
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บอยู่ ครับนี่เห็นอยู่ครับแม่กินแล้วบ่เนี่ยพอดีซอยประชาได้หน่อยหรอก
เขาบ่ค่อยแซ่บปานใด
เดี๋ยว
เขาใหม่จัง
คักขนาดนี้พี่น้อง
เขามาแต่ทางน้ำมนต์ได้นี่เด้อ
ว่ามันตกสางวะที่ก็เขา
ตอนตรงสั่งเลย
อืม
คุยเอาคุยเอา
นี่เรื่องหัวไหมบ่พี่
หยอกจวกเนี้ยหยอกก็หยอกนะ
บ่ เอาอีกคำหนึ่งหรอพี่ต้นแกงบ่เนี่ย
เก่ง
เอาเนี่ยเอาทานนี่แล้วพี่เด้อนี่ขอให้พี่น้อง FC เบิ่งจะคำเนี่ย มันเห็นมันนี่พี่เนี่ย
เห็น
เห็นไหมเอาตอนนี้ไงดูเท่าไหร่เนาะนี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอยู่ อย่างนั้นครับ
เอาสิเนาะ
นะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่พี่
เออ
บ่ได้ค่าข้อยูโรติเนี่ย
เบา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 
เบาได้เบาเด้อเพิ่นว่า
เบาได้เบา
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันนะครับย่างเสือห้องไห้
อืม
เป็นจังได
เจ็บปากเลย แซ่บครับ
ยอยอยอ
สุดยอดพี่น้อง เอานะครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซั่นนี้เนาะมื้อนี้เฮาไปไสมากับพี่มื้อนี้
เอาลูกพี่ไปใส่
มื้อนี้สายบุญมื้อนี้สายบุญ
มื้อนี้สายบุญเนาะครับเนาะก็หลังจากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วเฮาอิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องได้มื้อนี้เนาะ
ฟัง
อิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเลยครับไปมาหาสู่เนาะ
แม่นอยู่
มาทางไปพุ่นกินข้าวมาพี่กินเหล้าแม่นบ่ครับ
ไปพุ่นกินข้าวมาพี่กินปลา
บ่แม่น มาพี่กินปลาซะเนาะ
ไปพุ่นกินสุรามา
เอามา ครับเอามา
<laughs> มาพี่ก็กินสุราเขา
เอาขอพญาจากลาพี่น้องอีกหน่อยเนี่ย
เอาบ่
จังหน่อยนะ
แนวเด้อเนาะพี่จังสิหยาเด้
อืม
ฮะ
นี่หยาปากเอาบ่
บ่
ดีมาดีกว่า
เดี๋ยว
นี่หยาปากเอาบ่
จะหยาปากกับพญาดิ
<laughs>
เอาจะเอาจังหน่อยนะจังหน่อยนะพี่
มา บ่
กินข้าวเนี่ยก็ได้เอาเกี่ยวกินข้าวเนี่ย
กินข้าวลงคอ
กินข้าวลงคอ
อืม
ให้พาหัวใจเฮา
ให้พาหัวใจ
ตอนนั้นตัว
ตอนนั้น โอ้ย
บ่ต้องอะไรหรอก
หยาข้อพี่เนี่ย
หยาข้ออีกเลย
หยาข้อแล้วพี่น้อง
สไตล์เก่าอีกแล้ว
ตายก็แล้ว
อื
อืม
ม
เอานะครับพี่น้องก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเด้อบรรยากาศนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศที่ชานมันเฮานะครับเนาะ
อืม
ก็วันหยุดก็มีเขามีโอกาสไปเฮ็ดบุญเนาะพี่เนาะ
ใช่ไหมพี่ อืม
เฮ็ดบุญเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้อง
ครับเฮ็ดบุญ
ที่เบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆมีความสุขหลายๆนะครับเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องวันนี้สวัสดีครับ นี่บรรยากาศ